เปิดไทม์ไลน์คดีฆ่ายกครัว 8 ศพ 10 กรกฎาคม 2560 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา กลุ่มคนร้ายแต่งชุดลายพรางนำโดยนายสุริฟัตบ้านนบวงศกุล หรือบังฟัตพร้อมกับพวกอีก 7 คน ใช้รถยนต์จำนวน 2 คัน เข้าตรวจค้นบ้านนายวรยุทธ์สังหลัง หรือผู้ใหญ่บัตร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลบ้านกลาง อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ก่อนจะพบว่านายวรยุทธ์ยังไม่กลับบ้าน จึงลงมือกักขังหน่วงเหนี่ยวคนในบ้านไม่ให้ออกไปไหน ต่อมาในเวลา 20 นาฬิกาหรือช่วง 2 ทุ่ม นายวรยุทธ์หรือผู้ใหญ่บัตรเดินทางกลับมาถึงบ้าน ก็ได้พบกับกลุ่มคนร้าย ก่อนจะถูกจับใส่กุญแจมือ พร้อมกับปิดบังใบหน้า และนำไปขังร่วมกับภรรยาและลูกๆ รวมถึงบรรดาญาติ รวมทั้งสิ้น 11 คน จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน 30 นาที กลุ่มคนร้ายได้มีการลงมือสังหารโหดยกครัวด้วยปืนพกสั้นของนายวรยุทธ์ โดยในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทันที 6 ราย ก่อนจะเสียชีวิตเพิ่มอีก 2 รายในเวลาต่อมา โดย 3 ใน 8 ของผู้เสียชีวิต มีเด็กหญิงวัย 4 ขวบ 8 ขวบ และ 12 ขวบรวมอยู่ด้วย และมีผู้บาดเจ็บ 3 ราย ก่อนจะทำลายหลักฐานและใช้ยานพาหนะ 2 คันหลบหนี พร้อมด้วยรถยนต์โตโยต้ายาริสสีขาวของนายวรยุทธ์ รวมทั้งสิ้นเป็น 3 คันด้วยกัน 11 กรกฎาคม 2560 คดีสังหารโหดยกครอบครัวผู้ใหญ่บ้านโด่งดังไปทั่วไทย โดยมีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ตามคดีนี้ด้วยตนเอง ทั้งยังมีการแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนในคดีนี้ โดยทางเจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานในเบื้องต้นว่า ผู้ตายอาจมีข้อขัดแย้งในการสร้างโรงงานกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
แต่นี่มันเป็นคดีที่ อุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ คดีที่สังคม เฝ้ามองดูอยู่ ว่าทำไม ผู้ต้องหากลุ่มเนี้ยคนร้ายกลุ่มเนี้ยครับ ถึงมีจิตใจที่อำมหิต โหดเหี้ยม ทำได้แม้กระทั่ง เด็กเล็กนะครับ ผมคิดอยู่แค่นั้น ยังไงผมก็ต้องลงไป อย่างน้อยเนี่ย ไปอยู่กับลูกน้อง เป็นขวัญกำลังใจแต่โดยประสบการณ์แล้วผมก็ต้องลงไปทำงาน ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ คิดอยู่แค่นั้นวันแรกๆนะครับ
12-14 กรกฎาคม 2560 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ภาพสเก็ตคนร้ายก่อนจะมารู้ในภายหลังว่าบุคคลในภาพไม่ใช่คนร้ายผู้ก่อเหตุซึ่งในเวลาต่อมาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในณขณะนั้นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนนำทีมเข้าสอบสวนพยานในเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งพร้อมทั้งยังปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่าจับตัวผู้ต้องหาลงมือสังหารได้แล้ว 15 กรกฎาคม 2560 พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจในขณะนั้นได้มีการขึ้นแถลงต่อสื่อมวลชนว่าได้มีการควบคุมผู้ต้องสงสัยไว้ 5 รายโดยจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องสงสัยให้การรับสารภาพว่าลงมือทำโดยมีเหตุจูงใจมาจากเรื่องหนี้สินและที่ดินพร้อมยึดของกลางเป็นรถยนต์จำนวน2คันที่ก่อเหตุพร้อมอาวุธปืนโดยในวันเดียวกันทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนก็ได้พบรถโตโยต้ายาริสสีขาวของนายวรยุทธ์ที่ถูกจอดซ่อนเอาไว้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช 16 กรกฎาคม 2560 พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเดินทางไปสวนปาล์มแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงาเพื่อไปดูจุดที่คนร้ายลงมือเผารถโตโยต้ายาริสสีบรอนเทาเพื่อทำลายหลักฐานก่อนจะพาไปจุดที่2โดยพบเป็นหลักฐานที่ใช้ในการก่อเหตุอยู่หลายอย่างเช่นกุญแจมือถุงมือถังน้ำมันที่ไว้ใช้ในการเผาทำลายหลักฐานรวมถึงอาวุธปืนพร้อมกระสุนปืนจำนวนมากก่อนสุดท้ายจะลงมือจับกุมตัวผู้ต้องหารายสำคัญอย่างนายสุริฟัตหรือบังฟัตได้สำเร็จ โดยนายสุริฟัตได้รับสารภาพว่าเป็นคนวางแผนและลงมือทำด้วยตนเองทั้งหมด โดยตั้งใจจัดฉากให้นายวรยุทธ์หรือผู้ใหญ่บัตรตั้งใจฆ่ายกครัวเรื่องจากมีปัญหาขัดแย้งเรื่องโฉนดที่ดินทั้งยังเคยถูกนายวรยุทธ์ขู่ฆ่าก่อนจะวางแผนลงมือแก้แค้นจนเกิดเป็นคดีน่าสะเทือนขวัญที่สุดคดีหนึ่งในประเทศไทย 28 มีนาคม 2561 เวลา 9 นาฬิกา ศาลจังหวัดกระบี่นัดอ่านคำพิพากษา 8 ผู้ต้องหาคดีฆ่าโหดยกครัวผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดกระบี่ โดยมีนายสุริฟัตหรือบังฟัตพร้อมพรรคพวกอีก 7 คนขึ้นรับฟังคำตัดสินของศาลด้านญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตขอศาลตัดสินประหารชีวิตแก่ผู้ต้องหาทุกราย ซึ่งศาลพิพากษาอ่านคำพิพากษาว่าสั่งให้มีการตัดสิน ประหารชีวิตแก่ผู้ต้องหาทั้ง 7 จาก 8 ราย